ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง 3D Lovely นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ถึงแล้ว โอ้
เฮ้ยขนดีๆเฮ้ยขนดีๆขนดีๆจัดให้เรียบร้อย
ครับครับผม ครับพ่อครับ ครับผม
ขนเต็มยังกระเป๋าเต็มยัง
โอ้เต็มแล้วครับ เดี๋ยวขาดอีกใบหนึ่งครับ เดี๋ยวรออยู่ครับ
ขาดอีกใบหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ขนดีๆนะแล้วใครขับวะเนี่ย
ครับผม อะไรนะครับ
ให้พ่อขับ
เป่ายิงฉุบใครแพ้ขับ
พ่ อขับครับ
เป่ายิงฉุบครับ
ให้พ่อขับนะโอ
พ่อ
เอา
เค
ขับครับ
ไม่เป่ายิงฉุบเหรอ
ได้เลย
โอ้สวย
เฮ้ยเสื้อสวยเว้ย
โอ้อันนี้ก็สวยนะครับ
พระก็สวยนะครับพระก็สวย
โอ้โหพระองค์ให่ม่นะครับ
นี ทดลองเดี๋ยวจอง
สาธุ
สาธุเฮงๆรวยๆนะครับเตรียมตัวครับไป
เฮงๆรวยๆครับ เราจะถูกหวยไปด้วยกันครับ
งวดนี้อะไรว่าวันนี้หวยออกนะ
วันที่หวยออกนะครับ
160
160
งวดนี้มาเฉียดครับงวดนี้เป๊ะ
เป๊ะเลยฮะ
ไม่ได้โม้
เอาเผื่อไปอีกเนี่ยกำลังจะออกรถพอดี นี่
อันนี้เหรอ
อ้าว คันนี้นะ
โอ๊ยระวังหัว
นี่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 
อันนี้
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่
87ด้วยเหรออ้าว
เนี่ยเรากำลังจะออกไปเขาใหญ่
ไปเขาใหญ่นะครับไปเขาใหญ่
แบบกอดกันทั้งวันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดินไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเข้าใจไหมตัวติดกันนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว